สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีหนังจากไนจีเรียที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ภายในใจของผู้หญิงที่ต้องทำการเลือกทางเดินในชีวิต และในบางครั้งทางเลือกที่เธอเลือกอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดเสมอไป เรื่องนี้คือ Glamour Girls หรือ Glamour Girls ซึ่งจะพาคุณเข้าสู่โลกของการต่อสู้ระหว่างความหรูหรา และการค้นหาความจริงในตัวเอง เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้พบกับชีวิตที่เต็มไปด้วยเงินทอง ชื่อเสียง แต่แลกมากับความเจ็บปวด และความท้าทายที่ไม่มีใครเห็น หนังจะทำให้คุณต้องตั้งคำถามว่า การได้สิ่งที่ต้องการมาด้วยวิธีที่ผิดนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามการสปอยเรื่องนี้กันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie Vibes by โยโย ช่องที่จะทำให้คุณอิน แล้วอยากดูหนังมากขึ้น เพราะเราจะเล่าให้คุณงง งง และก็งง ฮ่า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 เปิดเรื่องการเข้าสู่โลกของ Glamour Girls เรื่องราวเริ่มต้นด้วยเอมม่าหญิงสาวคนหนึ่งที่เติบโตในครอบครัวธรรมดา เธอเริ่มตัดสินใจเข้าไปในโลกของการเป็นผู้หญิงที่ทำงานในวงการโสเภณีระดับสูง ที่ซึ่งเธอจะได้พบกับชีวิตหรูหรา เงินทอง และการยอมรับจากสังคมชั้นสูง โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เธอเคยใฝ่ฝันถึง แต่ขณะเดียวกัน ก็เต็มไปด้วยความลับและอันตรายที่เธอไม่คาดคิด เอมม่าเริ่มต้นด้วยการติดต่อกับคาเมรอน ผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีอำนาจและสามารถมอบชีวิตที่เธอใฝ่ฝันถึงให้กับเธอได้ แต่หลังจากที่เธอได้พบกับคาเมรอน ก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของการมีความรัก แต่กลับกลายเป็นการติดอยู่ในวงจรที่เธอไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ การเข้าสู่ชีวิตที่หรูหรา และคำถามเกี่ยวกับตัวตน ในโลกนี้ทุกคนดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ทั้งเงินทอง ความหรูหราและชื่อเสียง แต่เมื่อเอมม่าเริ่มใช้ชีวิตในวงการนี้ เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่สมดุลในชีวิต ความรู้สึกของการไม่ใช่ตัวเอง และการเป็นเพียงเครื่องมือที่คนอื่นใช้เพื่อความพึงพอใจส่วนตัว ทั้งจากลูกค้าและคนในวงการนี้ ในขณะที่เธอได้รับการยกย่องจากสังคมที่มีเงินทองและชื่อเสียงมากมาย แต่เธอกลับรู้สึกว่างเปล่า และไม่สามารถหาความสุขแท้จริงได้จากสิ่งเหล่านี้ เมื่อเธอต้องเลือกว่าจะเดินต่อไปในทางนี้หรือไม่ ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือ ความรู้สึกผิดที่เริ่มครอบงำเธอเกี่ยวกับตัวเอง การทบทวนชีวิตและการยอมรับความจริง ในขณะที่